เราจะให้แค่ ครึ่ง นะครับครึ่งแก้วกาแฟนะครับครึ่งแก้วกาแฟต่อสามตัวนะครับ ครึ่งแก้วกาแฟต่อสามตัว นี่ครับ
สายเผือก Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับช่องสายเผือก Channel นะครับหนูพุกใหญ่อุดร ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม หก สอง แปด แปด ห้า นะครับผม วันนี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์นะครับว่าต้นทุนการเลี้ยงหนู เราใช้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับการเลี้ยงอะไรก็ช่างนะครับล้วนแล้วแต่มีต้นทุนนะครับต้นทุนสำคัญที่สุดนะครับเพื่อเราจะจำหน่ายให้ผู้บริโภค เราเป็นคนเลี้ยงเราก็ต้องได้กำไรนะครับ เราจะมาวิจัยว่าต่อตัวใช้เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า เราให้อาหารเท่าไหร่ยังไงนะครับ อันนี้เป็นหัวอาหารนะครับ ว่าผมจะ คำนวณต้นทุนที่ให้แต่หัวอาหารอย่างเดียวนะครับ ให้หัวอาหารอย่างเดียวเนาะ นะครับ คือผมจะเริ่มตั้งแต่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่รับไปเลี้ยงเนาะ รับไปเลี้ยงนะครับผม เราจะให้แค่ ครึ่ง นะครับครึ่งแก้วกาแฟนะครับครึ่งแก้วกาแฟต่อสามตัวนะครับ ครึ่งแก้วกาแฟต่อสามตัว นี่ครับ ครึ่งแก้วกาแฟต่อสามตัวนะครับ มาดูกันว่า ต่อวันหนึ่งนะครับวันหนึ่งเราจะให้ เท่าไหร่นะครับให้กี่ขีดนะครับต่อสามตัว อันนี้ลองดู เราเทเลยนะครับโอ้หล่นหล่นหล่น เทสดๆเลยครับ สามตัวยังไม่ถึงขีดนะครับเพราะว่ามันเป็นตาชั่งใหญ่นะครับผมก็จะใส่ลงไปอีกนะครับ ยังไม่ถึงขีดนะครับ ใส่ลงไปอีกครับ สามรอบนะครับผมใส่ ถึงขีดนะครับมาคำนวณ มาคำนวณดูนะครับว่า สาม สามครึ่งแก้วนะครับใส่สามครั้งก็จะเป็น สามสามเป็นเก้านะครับคำนวณดูนะครับสามสามเป็นเก้าได้เก้า เก้าตัว เท่ากับสามบ่อนะครับ เก้าตัวสำหรับสามบ่อนะครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงขุนเป็นเป็นขายเนื้อนะครับก็จะได้เก้าตัวต่อครั้งนะครับ เก้าตัวนะครับนี่ครับเก้าตัวต่อ ต่อรอบนะครับ ต่อขีดหนึ่งอ่ะจะได้เก้าตัวต่อขีดหนึ่งนะครับผม เราก็คำนวณดูเลยเก้าตัวต่อขีด สามเดือน นะครับเราก็คูณไปเลยนะครับ เก้าตัวคูณ สิบขีดนะครับสิบขีดเท่ากับหนึ่งโลนะครับ จะได้เก้าสิบตัว ต่อกิโลหนึ่งนะครับกิโลหนึ่งถ้าซื้อตามท้องตลาดอ่ากิโลละยี่สิบบาทนะครับหัวหารหมูนะครับ หัวหารหมูจะอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับผม ก็จะได้เก้าสิบตัวต่อกิโลหนึ่งนะครับ ต่อกิโลหนึ่งนะครับก็เป็น ถ้าเก้าสิบตัว ก็เป็นยี่สิบ คูณ สามเดือนก็ เก้าสิบนะครับสาม สามเป็นเก้า เก้าสิบนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับหัวหารนะครับ ต่อ เก้าสิบตัวนะครับเก้าสิบตัว สามเดือนนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สามเดือนนี้หนูจะอยู่ที่ตัวละ ถ้าให้หัวอาหารอย่างเดียวนะครับ จะอยู่ที่ตัวละโลนะครับโลนึงก็ขายโลละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วจะคำนวณต่อตัวนะครับต่อตัวร้อยยี่ ร้อยแปดสิบ หาร เก้าสิบนะครับ หารเก้าสิบ เก้าสิบตัวนะครับ ร้อยแปดพันแปดร้อยหารเก้าสิบนะครับ ภายในสามเดือนนะครับ จะตกตัวละยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับยี่สิบบาท จะตกตัวละยี่สิบบาทนะครับ ภายในสามเดือนนะครับ เราก็จะลดต้นทุนด้วยหญ้าเนเปียบ้างข้าวโพดบ้างนะครับแล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าเราอันนี้ผมคำนวณแค่หัวอาหารคร่าวๆนะครับ หัวอาหารคร่าวๆอย่างเดียวหัวอาหารอย่างเดียวนะครับที่ผมซื้อมากิโลละยี่สิบบาทนะครับ สามเดือนเราจะ เราจะมีต้นทุนที่ ยี่สิบ บาทต่อตัวนะครับ ยี่สิบ บาทต่อตัวเนาะ นะครับ เราก็จะไปขาย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับ ก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้น แต่ว่า เราก็จะบวกค่าแรงค่าอะไรเราไปนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ต้นทุนหัวอาหารนะครับ พี่น้อง นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ เราก็จะไปขายกิโลละ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วแต่พื้นที่ นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับพี่น้อง สำหรับใครนะครับที่ สนใจเป็นลูกฟาร์มนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เรากำลังจะเปิดสาขาเพื่อรองรับนะครับ เพื่อรองรับ ลูกฟาร์มนะครับ ต่อไปก็จะทำเป็น โอท็อป นะครับ โอท็อป เพื่อ ดัน ส่งออกต่างประเทศนะครับผม ตอนนี้กำลังลงบ่อนะครับ ลงบ่อเพิ่มนะครับ อีก สองร้อย บ่อนะครับ ก็จะเป็นทำเป็นคาเฟ่หนูนาด้วยนะครับผม ก็กำลังจะเริ่มทำก็อย่าลืมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องสายเผือกนะครับ หนูพุกใหญ่อุดร ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม หก สอง แปด แปด ห้า ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับผม